การที่ผมใช้สิทธิพาดพิงก็อยู่ในเวลาของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะผมจะอธิบายความบ้างทำไมอย่างกับเหมือนน้ำร้อนลวกแบบนั้นล่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับท่านถ้าพาดพิงก็พาดพิงแต่ไม่อภิปรายนะครับ
เรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการทักท้วงของเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ครับท่านลุกขึ้นมาพูด ไม่ได้ยังไงครับท่านประธานฮะ
เดี๋ยวฮะ
หรือจะใช้สิทธิพาดพิงถ้าใช้สิทธิประท้วงต้องบอกว่าผิดข้อบังคับเรื่องอะไรถ้าใช้สิทธิพาดพิงต้องอธิบายคนละอย่างกัน อย่ามาตีกินฟรีๆครับ
กับผมขออนุญาตท่านประธานว่าท่านสมาชิกที่ลุกขึ้นมาทักท้วงเมื่อสักครู่ครับท่านลุกขึ้นมาทักท้วงท่านต้องบอกว่าผิดข้อบังคับไหนครับไม่ใช่ท่านขึ้นมาอภิปรายครับ
ฟังไม่ได้ยินเลยครับว่าการประท้วงกับการใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยคนละเรื่องเป็นผู้แทนมาตั้งนานยังฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องอยู่
ที่พูดว่าพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องท่านจะต้องถอนคำพูดครับผมไม่ใช่ลิงนี่ครับผมไม่ใช่อุรังอุตังนี่ครับผมพูดภาษาคนรู้เรื่องครับ
ท่านท่านจตุพรกรุณาเถอะครับถอนก็ถอนเถอะครับ
ผมขอถอนคำพูดว่านายเจ๊อามิงโตโตตาหยงไม่ใช่ลิงไม่ใช่อูลังอูตังผมขอถอนคำพูด